ยใช้ไพ่ ใบชา แล้วก็ไพ่เวทมนต์แห่งกระดาษนะคะ2สำรับนี้นะคะเบาๆ แล้วค่อยไปแบบตีรายละเอียดเยอะๆในช่วงดวงรายเดือน จันทร์ครุสุริยาคืออะไรเอฟขออธิบายก่อนนะคะ จันทร์ครุสุริยาก็คือจันทร์ก็คือดวงจันทร์นะคะหมายเลข2ครุก็คือครูหรือพระฤหัสบดีนะคะดาวพระฤหัสบดี หมายเลข5แล้วก็สุดท้ายสุริยาก็คือ ดวงอาทิตย์หมายเลข1นะคะ เมื่อใดก็ตามที่ดาว3ดวงนี้มาอยู่รวมกันในราศีทวารราศีทวารนะคะหรือ คาร์ดินัลนะคะราศีคาร์ดินัลหรือราศีผู้นำผู้ริเริ่มราศีทวารก็คือเป็น มีอยู่4ราศี1เมษนะคะ ราศีเมษ2กรกฎ3ตุล4มังกรนะคะเมื่อใดก็ตามที่มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสอยู่ใน4ราศีนี้หรือ จะอยู่รวมกันกระจุกอยู่ในราศีเดียวก็ได้ในราศีใดราศีหนึ่งของตุลเมษมังกรกรกฎจะถือว่าเป็นดวงจันทร์ครุสุริยาที่เขาว่ากันว่าเป็นดวงสูงเป็นดวงของผู้มีอิทธิพลเป็นดวงของผู้ที่จะได้รับความสำเร็จในอนาคตแบบที่ห้ามไม่ได้นะคะแบบห้ามขัดวาสนาไม่ได้ต่อให้เกิดมาแบบน้อยนิดต่อให้เกิดมาแบบอยู่ในลักษณะของบุคคลที่ถูกจำกัดไม่มีต้นทุนแต่สุดท้ายจะแบบเจริญเติบโตยิ่งใหญ่นะคะเป็นดวงของผู้ยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะทีนี้ วันที่19เกือบเกือบเที่ยงคืนดาวจันทร์ วันที่19เกือบเกือบเที่ยงคืนหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีย้ายดาวจันทร์จะย้ายตามนะคะแล้วก็ไปอยู่รวมกันกระจุกในเรือนราศีเมษเรียกได้ว่าเป็นจันทร์ครุสุริยาโอ้โหใครที่เกิดในช่วงวันที่19 20อะไรแบบนี้นะคะจันทร์เป็นมหาจักรอาทิตย์เป็นมหาอุดพฤหัสบดีเป็นราชาโชคผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่นะคะแบบเลิกคลอดนะเลิกคลอดอะไรแบบนั้นน่ะผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่ จะเกิดในช่วงเวลานั้นนะคะนี่แหละทีนี้มันจะส่งผลอย่างไรอย่างไรก็ตามถึงเราจะเกิดมาก่อน นะคะถึงเราจะเกิดมาก่อนแต่ดูซิว่ามันจะส่งผลแบบให้เราได้โชคดีโชคลาภอะไรนะคะ
ลัคนาเมษสุดๆเลยนะคะ ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวปุตตะกุมลัคนาเป็นมหาอุดนะคะ ดาวพระจันทร์ซึ่งเป็นดาวความมั่นคง รากฐานบ้านช่องเรือนชานพันธุครอบครัว เป็นมหาจักรและดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวสุภะความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เป็นราชาโชคกุมลัคนานะคะแอรี่คุณน่ะต้องได้ดีนะคะ คุณต้องได้ดีที่สุดคุณต้องดวงเปิด คุณต้องพร้อมรับสิ่งดีๆแล้วนะคะ สดใสนะคะ กระโดดโลดเต้นดีใจปิติสุขนะคะ เรามาดูไพ่ใบชากันค่ะ จันทร์ครุสุริยา จะส่งผลต่อลัคนาราศีเมษอย่างไรคะ ชาวเมษจะได้โชคลาภใดจากจักรวาลคะ ถ้าคุณยังอึดอัดอยู่ณเวลานี้ ทุกสิ่งจะเปลี่ยนไปแบบไม่เหมือนเดิมเลยนะคะ สิ่งต่างๆจะไม่เป็นแบบนี้เสมอไป การเปลี่ยนแปลงกำลังมาแล้ว คุณจะสยายปีก คุณจะสยายปีกแล้วก็จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยๆนะคะ Sunrise การเริ่มต้นใหม่ๆที่สดชื่นมากๆเลยนะคะ สถานการณ์ที่ชีวิตของคุณจะได้พบเจอกับความสุขทางใจ ความร่าเริงเบิกบานนะคะ ชีวิตที่สง่างามที่ไม่เหมือนเดิม ความศรีวิไลแห่งโชคชะตานะคะ Sunrise เพื่อนคนไกลกำลังคิดถึงคุณ จะได้โชคลาภจากบุคคลอื่น ใครที่ติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ ทำงานออนไลน์นะคะ ทำงานกับต่างชาติต่างภาษาจะได้ดี ดึงดูดเงินเข้านะคะ เหมือนดวงประเทศดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะ ดึงดูดการเข้ามาลงทุน เนี่ยแหละ คุณน่ะเตรียมตัวรับเลยว่าคุณจะเป็นที่ต้องการของเพื่อนคนไกล <chuckles> คุณจะเป็นที่ต้องการแล้วทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการค้าออนไลน์ลงทุนนะคะ หรือแบบ ทำอะไรก็ตามแต่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ ของสวยงาม ของฟุ่มเฟือยอะ ของฟุ่มเฟือยทุกชนิด ขายของฟุ่มเฟือย ขายอาหาร ค้าขายอะไร ทำการลงทุนในเรื่องของเงินตราหรืออะไร ดีมาก ดีมากๆเลย มีแต่คน จะแบบมารุมมาตุ้มนะคะ อยาก ให้โอกาสดีๆกับคุณน่ะนะคะ เนื้อหอมนะคะ เนื้อหอมเป็นที่คิดถึง จากผู้อื่นกับจากผู้อื่นด้วยนะคะ จะได้รับความปรารถนาอย่างจริงใจ อะไรก็ตามที่คุณปรารถนา คุณจะได้รับนะคะ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณอยากได้จริงๆ ต้องการจริงๆอ่ะ คุณจะได้รับอย่างเต็มที่เลย แล้วจะมีแต่คนที่จริงใจเข้ามา มีคนจริงใจเข้ามา อาจจะมีบ้างแหละที่ถูก จุกจิกจุกจิกอะไรแบบนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้ว ผู้ที่จะมีอิทธิพลต่อคุณมักจะเป็นคนจริงใจทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ เบิกบานใจไร้กังวล เบิกบานใจไร้กังวลข่าวดีอย่างแน่นอน ถ้าหากชีวิตของคุณมีความเบิกบานใจไร้กังวลขึ้นมาถึง2อัน นั่นแสดงว่าไม่ต้องมีปัญหาเรื่องเงินอีกแล้ว ไม่ต้องมีภาระการงานอะไรที่หนักหน่วง งานก็ยังวิ่งเข้ามาเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่มันไม่ได้แบบ เหนื่อยล้าแล้วก็ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรนะคะ คุณจะมีชีวิตที่เบิกบานใจไร้กังวลสนุกสนานเบิกบานฮาเฮนะคะ เฮฮา แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะพบแต่คนจริงใจจริงใจ ไพ่อยากจะแนะนำหรือ เตือน อะไรกับชาวลัคนาเมษบ้างคะ รู้สึกอึดอัดหรือท้อแท้ อย่าได้รู้สึกอึดอัดนะคะ โอกาสเข้ามาแล้วนะคะ ปัญหาชั่วคราว ความอึดอัดณเวลานี้ชั่วคราวนะคะ ความไม่พอใจกับชีวิต โอ้ รู้สึกไม่พอใจกับชีวิตของตัวเอง ทำไมบางคนอ่ะ บางคนก็ยังแบบอึดอัดอยู่ บางคนก็รู้สึก เอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ยน่ะเนาะ เหมือนจะสุขก็ยังสุขไม่สุด เหมือนกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง เหมือนอึดอัดไม่รู้มันจะเป็นยังไงต่อไป เนี่ย ทุกอย่างจะเป็นปัญหาชั่วคราวนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างจะคลี่คลาย ประมาณสักเดือนหนึ่ง เดี๋ยวทุกอย่างคลี่คลายหมดแน่ๆ เหตุการณ์จะไม่เป็นแบบที่คุณอึดอัดนี้หรอก ต่อไปอ่ะ ทุกอย่างจะสว่างกระจ่างใจนะคะ เนี่ย เบิกบานใจไร้กังวล อะไรที่คุณกังวลจะไม่เป็นแบบที่คุณกังวล อะไรที่คุณแบบรู้สึกแบบปวดหัวน่ะ เหนื่อยล้า เป็นปัญหา คุณจะไม่มีเลยนะคะ สักเดือน2เดือนนี่ทุกอย่างจะคลี่คลายไปทั้งหมด ทุกอย่างเป็นแค่ปัญหาชั่วคราวนะคะ แล้วก็จะได้ทุกอย่างที่ตัวเองปรารถนาเลย แล้วตัวคุณน่ะปรารถนาด้วยจริงๆหรือเปล่า ถ้าปรารถนาจริงๆก็จะได้นะคะ เรามาดูไพ่เวทมนต์กระดาษกันนะคะ ดูสิ เวทมนต์กระดาษอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับจันทรุสุริยา ที่กำลังจะให้โชคลาภนี้กับชาวเมษคะ ปิดบัง อำพราง obscure ศักดิ์ศรี คุณถูกอำพรางตัวตนที่แข็งแกร่ง คุณถูกอำพรางตัวตนที่แบบเป็นเลิศนะคะ คุณจะผงาดออกมาแบบมีศักดิ์ศรี คุณจะได้รับคำชื่นชมสรรเสริญจากเพื่อนคนไกล คุณจะถูกมองเห็นคุณค่าและตัวตนที่โดดเด่น ที่ผ่านมาน่ะ ดูเหมือนว่าคุณอาจจะถูกมองว่าเป็นคนที่แบบเล็กๆน้อยๆ ไม่น่าจะแบบเจิดจ้า ไม่น่าจะมีอิทธิพลอะไร ไม่น่าจะมีอำนาจอะไร ไม่น่าจะมีแบบความเข้มแข็งอะไร ต่อไปอ่ะ คุณจะโดดเด่นและมีศักดิ์ศรี และมีแต่คนที่ต้องการแบบต้องการตัวทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ผ่านมาน่ะ คุณน่ะถูกอำพรางคุณค่าที่แท้จริงเอาไว้นะคะ แต่ถูกทดสอบที่ผ่านมาเรื่องยากๆเรื่องยุ่งๆอ่ะ มันได้ทดสอบให้เห็นแล้วว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบมีศักดิ์ศรีแห่งความแข็งแกร่งในตนนะคะ เป็นผู้ที่สร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างและมีศักยภาพในทิศทางที่ดีอย่างเป็นเลิศนะคะ เฉียบคมค่ะ ความชาญฉลาดและเฉียบคม ก้าวต่อ move on ค่ะ ชาวลัคนาเมษ ภาระ เอฟขอดูให้อีก3ใบซิเพราะว่าเป็นชาวลัคนาสุดท้ายเราจะแถมกันนะคะ ดูไม่มีอะไรขึ้นมามีแต่แบบว่าไปข้างหน้าไปข้างหน้า หลับไม่ลง ทำไมเล่า ตรึกตรอง ปกป้อง เอาละฉีกได้แล้ว อุดมสมบูรณ์นะคะ ทำไมอ่ะ ทำไมยิ่งดียิ่งมีเรื่องยุ่ง มีเรื่องยุ่ง <laughs> มีเรื่องแล้วนะคะ คุณน่ะจะได้สิ่งดีๆ แต่ว่าดูเหมือนกับว่าคุณจะต้องแบบก็ยังต้องเยอะ ต้องยุ่ง ต้องอะไรไม่รู้ เยอะแยะซับซ้อนนะคะ เนี่ย ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้นะคะ เพราะว่าดาวราหูก็ยังอยู่เนาะ ดาวราหูก็ยังอยู่เลย ชาวลัคนาเมษจะมีความอุดมสมบูรณ์ จะมีความสุขความเบิกบานใจ แต่ก็ยังมีแต่คนจะแบบมีปัญหากับคุณ คนชอบคุณก็เยอะนะคะ คนมีปัญหากับคุณก็แยะ อะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ปัญหาจะเกิดขึ้น คุณทำอันนี้เสร็จ เดี๋ยววันใหม่มาปัญหาเรื่องอื่นก็มา และคุณก็จะต้องแก้ แก้ แก้อย่างนี้ จนกว่าดาวพระราหูจะหลุดออกไปอยู่ในเรือนวินาศแน่ๆเลยนะคะ แล้วดาวพระมฤตยูก็อยู่ในเรือนการเงิน เงินจะเข้านะคะ เงินจะเข้ามาอย่างมากมายเลยแหละนะคะ คุณน่ะจะมีสถานการณ์ที่แบบอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วคุณก็ยังต้องคิดอะไรเยอะแยะเลย เป็นช่วงที่ชาวลัคนาเมษจะคิดในเรื่องของการแบบเดินทาง การโยกย้าย การสร้างชีวิต แล้วก็เหมือนต้องประมือกับศัตรู ศัตรูก็อาจจะมาในรูปแบบของมิตร และมิตร เหมือนเขาจะพาให้คุณแบบเข้าไปสู่สงครามภายใน <laughs> สงครามภายในองค์กร <laughs> คุณจะต้องเป็นคนที่ไม่รู้จะจัดการยังไง ต้องใช้ทักษะในการเจรจาสื่อสารอย่างเฉียบคมนะคะ เนี่ยคุณจะต้องรู้หลบเป็นปีกนะคะ ในช่วงนี้เนื้อหอมแล้วคนก็อยากจะเอาเป็นพรรคเป็นพวก แล้วน่าจะต้องเจอกับอะไร แล้วไพ่ก็ออกมาอย่างนี้จริงๆนะ บางครั้งบางทีคุณก็เครียดและหลับไม่ลงว่าจะเข้าข้างใครดี <laughs> คุณไม่รู้เลยว่าจะเข้าข้างใครดี คุณไม่รู้เลยว่าจะไปในทางไหน คุณต้องทำทุกอย่างให้แบบตัวเองดำรงอยู่ได้ท่ามกลางปัญหาในชีวิตของคุณ แต่ว่าชีวิตของคุณจะเจริญดีมากๆเลย ชีวิตของคุณจะเจริญดีมากๆเลยไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ มันจะมีปัญหาจนถึงช่วงเดือนตุลาคมนะคะเนี่ยเหตุการณ์ในชีวิตของคุณน่ะคุณจะมีการเงินที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีปัญญาอันเฉียบคมแล้วอะไรที่เคยเป็นปัญหาหนักๆน่ะก็จะผ่านไปแต่ว่า ก็จะมีสถานการณ์ให้คุณต้องจัดการอยู่เสมอๆนะคะต้องจัดการตรึกตรองอยู่เสมอๆเหมือนกับ มีความสำเร็จ แต่ก็มีปัญหาอะไรบางอย่างเข้ามาให้คุณแก้ไขอย่างต่อเนื่องถ้าเกิดคุณทำงานอะไรบางอย่างอยู่วันนี้แก้ไขปัญหา1จบ วันใหม่เข้ามาปัญหาอีกอย่างเหมือนมีดราม่าเกิดขึ้นในชีวิตตลอดเวลาเพราะว่าดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นตลอดและดาวพระราหูก็เป็นเรื่องเป็นราวอ่ะเป็นคนที่แบบ มักจะมีดราม่าอะไรในชีวิตของ ตัวเองนะคะแล้วก็พุธก็อยู่ร่วมกับดาวราหูแล้วพระฤหัสบดีต่อให้เป็นดาวแห่งความเจริญรุ่งเรือง ก็เป็นดาว วินาศมันจะเข้ามาแบบประเดประดังเข้ามาพร้อมๆกันแต่ชีวิตของคุณน่ะจะได้ดีมีสุขนะคะยิ่งมีปัญหายิ่งรวยยิ่งเจอกับสถานการณ์ที่คุณต้องแก้ไข ยิ่งมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มากข้าวของจะ ไม่มีแบบ ขาดแคลนชีวิตของคุณจะมีทุกอย่างแต่ก็ดูเหมือนว่าคุณแบบทำหลายอย่างเหลือเกินในเวลาเดียวกันนะคะเนี่ยพร้อมรับไหม ชาวเมษพร้อมรับกับดราม่าอยู่แล้วแหละดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคาร นะคะ ดาวอังคารคือดาวยอดขุนพลคือดาวนักรบนะคะคือดาวยอดขุนพลคือดาวนักรบ ยิ่งปะทะยิ่งแข็งแกร่งยิ่งปะทะยิ่งได้มายิ่งปะทะยิ่งรวบรวมความเจริญได้เยอะขยายอาณาจักรขยายอาณาเขตนะคะนี่แหละไพ่ก็ขึ้นมาตามความเป็นจริง <laughs> เป็นจริงเลยนะคะซึ่ง คุณจะแสดงตัวตนที่แบบ สุดยอดเลยอะคุณจะแสดงตัวตนที่แบบเฉียบคม มีแบบแท้ที่จริงแล้วน่ะคุณเป็นยอดแบบนักปราชญ์ในตัวเองแท้ที่จริงแล้วคุณมีแบบทักษะการตรึกตรองการไตร่ตรองที่เหนือชั้นธรรมดาเหนือธรรมดาสามัญแท้ที่จริงแล้วคุณซ่อนภูมิปัญญาอำพรางตนไม่เป็นคนที่แบบ อวดตัวอะไรเลยมีอะไรก็แบบอำพรางไว้แล้วผลงานมันจะเปล่งประกายมากๆแล้วถ้าคุณทำงานที่ต้องเกี่ยวพันกับผู้คนเยอะๆเตรียมวุ่นวายวอแว มันจะมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเล่นพรรคเล่นพวกเล่นการเมืองในที่ทำงาน แล้วคุณจะต้องเป็นตัวกลาง คุณจะต้องเป็นตัวกลางที่ใครๆก็อยากจะ ได้มาอยู่ ในกลุ่มนะคะ ก็จัดการได้ดีนั่นแหละชาวเมษนะคะ ชาวเมษจะจัดการได้ดีนะคะ ชาวเมษจะผ่านไปได้ ชาวเมษก็จะแบบก้าวต่อไปในแบบที่เป็นนายของตัวเองนั่นแหละนะคะ ดวงชะตาของคุณอะไม่ได้ ดวงชะตาของคุณอะเมื่อถึงเวลาที่ต้องทำอะไร คุณจะทำให้ คุณจะทำให้ คุณจะเสียสละ คุณจะออกโรงเป็นผู้นำนะคะ แล้วคุณก็แบบมีศักดิ์ศรีประจำตัวของคุณน่ะ สุดท้ายแล้วยังไงมันจะลงเอยที่ชีวิตของคุณน่ะได้รับสิ่งดีๆ เดี๋ยวเรามาดูต่อซิ เอ๊ะจะเปิดให้จนเข้าใจจนรู้เรื่องนั่นแหละชาวลัคนาเมษนะคะ อันนี้ออกมา ความโรแมนติกและการเฉลิมฉลองจะเกิดขึ้นนะคะ ความสุขในความรัก โอ้ดีนะคะ การเฉลิมฉลองเนี่ย ชีวิตเนาะ ชีวิตของคุณจะรื่นรมมัวเมาใน ความแบบ จะรื่นรมมัวเมาในความสุขทางโลกอย่างมากมายเลย ประสบความสำเร็จคือไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร จะประสบความสำเร็จทั้งนั้น คุณจะได้รับบทบาทที่แตกต่างออกไปด้วยนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา คุณเจอหนัก คุณเจอแบบหนักหน่วง แต่มันจะไม่เหมือนที่จะเกิดขึ้น ไม่ใช่ดราม่าที่จะเกิดขึ้นแบบนี้ ดราม่าที่จะเกิดขึ้นนี้เป็นดราม่าในเชิงแบบ ที่คุณไม่ใช่ผู้แพ้อะเป็นดราม่าที่คุณอะถูกเชิดชูอะเป็นเรื่องราวที่คุณจะได้เฉลิมฉลอง เป็นเหมือนแบบผู้หญิงอะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ที่โดดเด่นน่ะ แล้วแบบ แล้วอยู่เหนือการทะเลาะเบาะแว้งอะไรแบบนั้นนะคะแย่งชิงของผู้อื่นอะไรแบบนั้นแหละดูมีคุณค่าดูมีคุณค่าดูเลอค่าอะไรแบบนั้นนะคะเนี่ยคุณจะเป็นฝ่ายได้เปรียบในทุกๆทิศทาง นะคะคุณนั่นแหละจะเป็นฝ่ายได้เปรียบในทุกๆทิศทางยิ่งมีปัญหายิ่งได้เงินยิ่งมีปัญหายิ่งนำมาซึ่งแบบความเจริญรุ่งเรืองเฉลิมฉลองสนุกสนาน นะคะมันจะมีเรื่องอะไรไม่รู้เข้ามาไม่เว้นแต่ละวันแต่ประโยชน์ตกที่คุณ นะคะผลประโยชน์จะตกที่ชาวลัคนาเมษและความรักก็ดีนะคะความรักก็ดีมีเสน่ห์ในตัวเองเป็นที่รักนะคะเป็นที่รักเลยแหละ มฤตยูเลิกเล็งแล้วนะคะ มันมีความผันผวน ที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรของคุณอยู่มากนะคะ มันอาจจะแปลว่าคุณได้เงินมาแล้วคุณก็ได้แบบ enjoy นะใช้ไปเพื่อความสุขให้รางวัลตนนะคะซื้อนั่นซื้อนี่ไม่หยุด แต่ก็มีเงินเข้ามา ทะลักทลายเป็นช่วงที่เศรษฐกิจสะพัดสุดๆเลย นะคะเงินเข้าแล้วเข้าอีกก็จ่ายแล้วจ่ายอีกแต่ว่าก็ไม่มีลำบากความลำบากอะไรทีนี้ความหลับไม่ลงน่ะมันน่าจะแปลว่าคุณไม่ได้พักหรอกคุณจะมีเรื่องให้คุณต้องขออนุญาตพูดว่าแบบ ติดตามเสมอนะคะ <chuckles> คุณจะมีเรื่องให้คุณแบบโอ้โฮเรื่องนี้เหรอเรื่องนี้มาอีกแล้วเรื่องนี้ยังตามต่อไม่จบเลยเรื่องนั้นมาอีกแล้วเนี่ยคุณจะเป็นอย่างนี้ตลอดคุณจะมีเรื่องตื่นเต้นเกิดขึ้นในชีวิตตลอดทั้งปีของคุณเดี๋ยวก็เรื่องนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวก็ไปเที่ยวไปเที่ยวแล้วก็มาทำงานอ้าวได้ไปนั่นไปนี่อีกคุณจะแบบชีพจรลงเท้าอะนะคะเนี่ยเหมือนแบบทำสงครามกับความทำสงครามในความสุขอะเหมือนโลกจะเป็นสีรุ้งอะกระจายเลยไม่รู้ทำอะไรบ้างแต่ทำสำเร็จทุกอย่างแล้วก็มีไปเสียทุกอย่างแล้วก็แบบวุ่นวายไปเสียทุกอย่างแต่ก็เป็นปีแห่งความตื่นเต้นจริงๆเป็นปีแห่งความเป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองเป็นปีแห่งการแบบเสพสุขแล้วก็เพลิดเพลินไปในแบบโลกแห่งวัตถุโลกแห่งความสำเร็จแล้วก็ความรักนะคะนี่วุ่นวายจริงๆสำหรับชาวเมษเป็นบทบาทที่แตกต่างไปโดยสิ้นเชิงแต่ดี <chuckles> ดีกับคุณเห็นแล้วเหนื่อยแทน เอฟเหนื่อยแทนชาวลัคนาเมษในขณะที่ชาวลัคนา ในขณะที่ชาวลัคนา พฤษภเขาเหนื่อยกับการระแวงว่าใครจะร้ายใส่เขาเหนื่อยกับการแบบโอ้โหหวั่นใจว่าตัวเองจะต้องเจออะไรชาวลัคนาเมษน่ะมีแต่เรื่องแบบมารุมจนมันมากเกินไปเรื่องที่ดีมันจะมารุมจนคุณลำพองใจจนคุณอาจจะแบบลืมป้องกันตัวในอีก 2-3 ปีเก็บเงินไว้บ้างนะคะเหมือนกับว่า อย่าใช้ไปทั้งหมดหรืออย่าแบบเพลิดเพลินไปทั้งหมดน่ะระมัดระวังตัวด้วยชาวเมษนะคะ เหมือนกับว่ามีความสุขด้วยและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองด้วยจึงจะดีบางทีก่อนที่ดวงจะตกเขาอาจจะพาพุ่ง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 จนเราลืมป้องกันตัวเองได้นะคะเนี่ยเรารู้ก่อนแล้วเราป้องกันตัวเองไว้แล้วถ้าเราป้องกันตัวเองดีไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลเลยเพราะว่าเดี๋ยวพฤหัสก็จะไปอยู่ในเรือนการเงินนะคะแต่ถ้าป้องกันไม่ดีบางทีอ่ะพฤหัสอาจจะเป็นกาลีจรเนาะมันอาจจะพาตกต่ำก็ได้เนี่ยให้ระมัดระวังว่าคุณจะไปอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรขีดสุดแห่งอารมณ์อะ อารมณ์ที่ทะลุปรอดแตกอะไรแบบนั้นน่ะได้รับความตื่นเต้นในทุกระบบในทุกทิศทางในทุกสัมผัสทั้ง5นั่นแหละที่คุณจะได้รับนะคะและไม่ค่อยได้พักผ่อนหรอกน่าจะแบบโอ้โห ทำหลายอย่างเหลือเกินเป็นปีแห่งการผจญภัยเป็นปีแห่งการได้มาเป็นปีแห่งการเสพสุขเป็นปีแห่งการฉลองเป็นปีแห่งการปาร์ตี้เป็นปีแห่งการสวมบทบาทใหม่ๆนะคะและต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองด้วยได้มาให้เตรียมป้องกันตนในอนาคตนะคะนี่แหละคือสิ่งที่อยากจะเตือนนะคะสำหรับชาวเมษ